สวัสดีครับ ผมอาจารย์วงศกรศรีทัน ศูนย์เรียนรู้บ้านเห็ดอุดรธานีนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเนี่ยได้เข้าชมฟาร์มเห็ดของเรานะครับ และตอนนี้ผมก็ได้ยืนอยู่ในโรงเห็ดนางฟ้าภูฐานของเรานะครับ โรงเรือนเห็ดนางฟ้าภูฐานของเรานะครับโรงนี้ ขนาดสองคูณหกเมตรนะครับ สามารถจุก้อนเชื้อเห็ด ได้ หนึ่งพันหกร้อย ก้อนนะครับ และตอนนี้นะครับ เห็ดนางฟ้าภูฐานของเรากำลังออกดอกสวยงามมากเลยนะครับ ลักษณะเด่นเห็ดนางฟ้าภูฐานของเรานะครับ ก็จะออกดก ดอกหนา นะครับ ลำดีขาใหญ่นะครับ แล้วก็น้ำหนักดีนะครับ แล้วก็เรื่องรสชาติเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ หวานนุ่มนะครับ อร่อยมากเลย อ่า สำหรับ โรงเห็ดนางฟ้าภูฐานโรงนี้นะครับ ตอนนี้กำลังออกดอกมากเลย เดี๋ยวผมจะให้ท่านเนี่ยได้ชมบรรยากาศภายในโรงเห็ดนะครับ เชิญครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เห็ดของเราสวยมากใช่ไหมครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจจะสั่งซื้อก้อนเชื้อเห็ดของเรานะครับ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ เจ็ด สี่ หก สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ และ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ